สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องนานาชวนชิมจ้ามื้อนี้มาชวนชิมหยังวะติมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะพี่น้องเผ็ดแบบคูณ2จ้าพี่น้องเบิ่งแซ่บๆเบิ่งหน้าตาสีสันเนาะค่ะพี่น้องวัตถุดิบมีหยังวะติอันนี้เป็นไส้กรอกไก่รมควันจ้าพี่น้องนี่นะก็มาทอดใส่กันอันนี้ก็เอามาคลุกใส่กันเลยค่ะพี่น้องแต่งสีสันให้มันน่ากินเนาะค่ะ มากินนำกันจ้าพี่น้อง ปกตินะกับเป็นนะกับมากินประเภทแบบว่าพวกมาม่าบะหมี่ไวไวต้มยำกุ้งอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องอันมาม่าเกาหลีนี่ก็โดนๆจังสิกินนำเพิ่นจ้าพี่น้องอันเห็นเพิ่นกินหลายเห็นคนกินหลายก็เป็นแต่แซ่บแท้ก็เลยซื้อมาอันเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องกินนี่ล่ะจ้าอันบ่แม่นบ่เคยกินเด้อค่ะพี่น้องก็กินอยู่ค่ะแต่ก็โดนๆเที่ยให้มักก็บ่ค่อยมักปานใดหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่าโอ้เห็นเพิ่นกินหลายๆช่องเนาะเป็นตาแซ่บแท้ก็เลยซื้อมาเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องกินเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็แครอทค่ะแครอทอันนี้ก็ข้าวโพดค่ะพี่น้องแก้เผ็ดแก้หยังก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายทอดกรอบจ้าพี่น้องเฟรนช์ฟรายทอดกรอบอันนี้ไก่แสงไฟแน่จักหน่อยส่องแสงเนาะสีสันบ่ค่อยงามแน่จักหน่อยบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะ นี่ก็เป็นชีสค่ะพี่น้องนะไปไอ แมคโครมานะก็เลยซื้อทั้งเฟรนช์ฟรายซื้อทั้งชีสเพราะว่าเป็นคนมักกินชีสอยู่แล้วไหมค่ะ นี่ก็บีบเลยเนาะ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันเนาะค่ะมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2อันลองเบิ่งกันนะเบิ่งมันสิเผ็ดได้ซ้ำใดสนอกเห็นเขาเจ้ากินบางคนอันเขาเจ้ากินว่าบ่ค่อยเผ็ดจังซี่นะเพิ่นก็เติมพริกผงพริกป่นลงใส่อีกแม่จ้ะพี่น้องบางช่องเขาเจ้าก็ว่าโอ้เผ็ดหลายสิเจ้าของก็ซื้อมากินลองเบิ่งกันนะสนอกบ่ได้ลิ้มรสชาติแบบนี้มาโดนแล้วจ้าพี่น้อง นี่ก็ เริ่มเหนียวเริ่มนี่แล้วเพราะว่าเปิดแอร์ใส่เนาะค่ะพี่น้อง มากินนำกันจ้า อันนี้ใส่กรอกรมควันจ้า ปกตินะก็เป็นคนมักกินเผ็ดอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิให้ไปใส่พริกป่นคือเพิ่นนี่ว่าคือสิบ่ใส่ดอกค่ะ กับเผ็ดหลายเติบอยู่เด้อ เส้นยั่วๆ บัดนี้ คำแรกก็ถือว่าแซ่บกินได้อยู่จ้ะ สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพเจ้าของดีๆในเด้อจ้า เมื่อคืนนี่ก็ปวดหัวค่ะพี่น้องปวดหัวหลาย ก็เลยกินยาไว้แฟนเพิ่นว่าสิพาไปหาหมอก็บ่ไปดอกค่ะ คันบ่จำเป็นก็บ่ค่อยไปดอกค่ะโรงพยาบาลน่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะค่ะจักว่าเฮาสิไปพ้อโรคอีหยังแหน่จั่งซี้นะ ก็เลยรักษาดูแลเจ้าของอยู่บ้านล่ะค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่เด้อ เห็นว่ากะหลาย ครับ ช่วงนี้ก็สิประมาณ 2-3 มื้อก็ลงเที่ยนึงเนาะค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมกันเด้อค่ะ คิดฮอดสุผู้สุคนล่ะค่ะพี่น้อง เข้าไปคอมเมนต์ซ่าแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง เข้าไปก็สิพยายามเข้าไปให้ครบสุคนล่ะค่ะพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจนะก็สิพยายามเข้าไปให้กำลังใจสุผู้สุคนเด้อค่ะ ช่วงใดที่นะบ่ลงคลิปแน่นะก็เข้าไปหาแน่จ้าบางเทื่อ แซ่บจ้ะพี่น้อง เฟรนช์ฟรายนี่จะดูแบบสีจืดๆในจักหน่อยนะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไฟนะมันเลยขาว มันออกไปว่าเผ็ดๆแซ่บๆไหมจ้ะพี่น้องเผ็ดกะจริงแต่กะแซ่บเนาะขย้อนเขาเจ้ามักกิน คำใหญ่ๆเลยจ้า ไส้กรอก แซ่บเด้อแซ่บแซ่บ หากคนบ่กินเผ็ดบ่ได้นี่แล้วเลยเนาะค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ผักสลัด เผ็ดเผ็ดแซ่บๆถึงสิเผ็ดก็แซ่บ แซ่บแซ่บ กินกับสลัดแซ่บ พี่น้องได้หยังกินแน่นอนจากมื้อเนี่ย กินเผ็ดแต่เช้าเลยค่ะมื้อเนี่ย นะ ทีแรกว่าสิต้มจักสองห่อ สองห่อนี่กินบ่หมดแท้จ้าพี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บอยู่เด้อ แซ่บแซ่บ ถืกใจอยู่จ้ะ ไส้กรอกไก่ กินน้ำแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าถึงว่าคันกินแบบว่ากินเปล่าๆซื่อๆอะเผ็ดอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่านี่นะใส่อัน ฟุตลองนำเนาะ มันก็เลยอันบ่ค่อยปานใด แซ่บ น้ำพริกไหม สีแดงจึ่งครึ่งเลย สลัด ครับ กินหมดอีหลีอะจ้าพี่น้องแซ่บ แซ่บจัง สำหรับคนที่กินเผ็ดบ่ได้เนี่ย ก็สิออกเผ็ดคักอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่านะคนกินเผ็ดอยู่แล้ว กินเฟรนช์ฟรายค่ะพี่น้อง อันนี้ แก้เผ็ดแก้หยังก็ว่ากันไปจ้าเฟรนช์ฟรายราดชีส แก้เผ็ดได้ ครับครับ เพราะว่าเป็นคนมักกิน ชีสจ้ะพี่น้อง ครับครับ ตอนแรกว่าสิซื้อขวดใหญ่จ้ะ บ่เคยซื้อกินจากเที่ยส่วนใหญ่ก็ไปซื้อน้ำตลาดนัดที่ว่าเพิ่นลาดน่ะ ก็เลยโอ๊ยลองเอาขวดน้อยมาเบิ่งก่อนน่ะจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่สิได้ไปซื้ออีกอยู่บัดนี้ แซ่บๆ ค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้อัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิยาวไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกินไอ้เฟรนช์ฟรายทอดกรอบเล่นอีกอยู่จ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจช่องนานาชวนชิมแหน่เด้อจ้า ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ